สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ United Game Review นะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย Stardust เช่นเคยครับ กับเกม Mario Neko หรือว่าซุยบน Action สาม นะครับ เป็นภาคสามของ Mario Neko วันนี้เราอยู่กับด่านสองนะครับ หลังจากที่มานานมาแล้วผมได้เล่นด่านหนึ่งผ่านไปแล้ว ก็เริ่มมาเนี่ยอาจจะเริ่มมาใหม่ แต่ก็จะเป็นพื้นทะลุนะ เริ่มมาเราต้องกดขวาค้างไว้ครับ ด่านนี้ผมก็ยังไม่จบครับ จะมาเล่นมั่วๆให้ดู ไปเมาส์ติด อ่า อันนี้ต้องทำงี้ครับ ผมพอรู้บ้างไง แต่ด่านนี้ผมยังเล่นไม่จบเลย อุ๊ย ต้องข้ามกลับมาครับ แล้วมันก็จะมีไอ้นี่มา เนี่ยเราต้องเหยียบมันมาอย่างนี้ครับ มันจะเป็นสเต็ปที่โหดมาก อันนี้ก็นี่ครับ มันจะเป็นทางลัดอยู่ครับ ผมพอจำได้นิดหน่อย นะ โอเค อันนี้ก็ข้ามหัวทุเรียนมา เหยียบไป เหยียบไป อันนี้ โดด อืม อึ๊บ เออ เออ โดดสโล เออ สโลมากเลย เกมเนี่ย เออ เอา อะไรวะ เออ อึ๊บ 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 อ่า โอเค เออ ต้องโดดให้ชนบล็อกนี้ด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมพอจำได้บ้างแล้ว เฮ้ย อึ๊บ โอ้โหว้าว หยุดครับ โดด ตูม เฮ้ย อ้า ไม่ได้แดก อืม ไม่ได้แดก โอ้ย ไอ้นี้ทำไงแล้ววะ อ๋อ ต้องกะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค กลับมาอีกทีครับ เฮ้ย เฮีย ทำไมค้างวะ เออ เออ เอ้ย ค้างกระตุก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  เอ้ย เดี๋ยว มันต้องนับวิด้วย เอาชิบหายก็ขึ้นไปข้างบนนั่นละ โอเค เราไปพร้อมกันเลย แป๊บหนึ่งนะ อ่า ไม่เกลียดนี่ว่ะ อู้ย ไอ้สัส โอ้โห ต้องเหยียบให้โดนในหัวลูกชิ้นนะครับ งั้นเราต้องไปเริ่มใหม่อย่างนี้แหละครับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย สัตว์ ตรงนี้ต้องโดดกลับเข้ามาให้ทันนะครับ เฮ้ย อุ้ย ไม่เกลียด เล่นเกมนี้แหละพูดคำหยาบทุกที เฮ้ยโหต้องกะเวลาให้ดีครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนเวลากี่โมง กี่นาทีกี่วินาที กี่ก่อนวินาทีกี่ไม่ถึงวินาทีกี่สัตว์ อึ๊บเออ เออ เออเยี่ยมเว้ยเออโดดสองบล็อก โอ้โห เอาอีมาไทยแล้วเนี่ย แหมเสียดายปีนี้ น่าจะไปเที่ยวบุรีรัมย์กันหน่อยนะ อะไรคิมอะไรแคทแคทมัสแคทอะไรเนี่ย เออ เมาส์ติดอีกอะ เฮ้ย ตูม ตูมเฮ้ยตูม ตรงนี้กะเวลาครับดูตอนมันมาถึงนี่กับถึงนู่นกี่วิ เร็ว เนี่ยถ้าตรงเนี้ยถ้าจะไม่ผิดมีก้อนเมฆนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดนะครับ ประมาณวินาทีที่สิบเอ็ดเราค่อยเริ่มกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด พร้อมเอ้ย โอ้โห สัตว์ ไม่ ความหวังของข้า แค่เดียวอ่ะโอ้โหแค่เดียว นายให้เราหน่อยไม่ได้เลยหรือเนี่ย มาเริ่มใหม่กับกู อ่า เอ้ย ฝาก ฝากลูกชิ้น จะไม่แดกลูกชิ้นเอาชิบหายละ โดยอย่างนี้ถ้าชนนี่ก่อนมีสิทธิ์ โดดไปติดแล้วก็ตกสูงมากครับ เป็นข้อควรระวังนะครับอย่าโดดชนบล็อกตรงกลางก่อน เย็ดเค เย็ดเค ฟักนี่โดดกดโดดแบบเบาๆก็ได้นี่หว่าเออ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ๋อ อ๋อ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  ตูม ตูมโอ้โหตูม เออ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 ตูมสิบวิดีกว่าอึ๊บ แล้วเมื่อไรมันจะมา อึ๊บ เอาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เฮ้ย เฮ้ย เก้าดีกว่าเก้าวิเก้าวิ เฮ้ยนี่สเทพโอ้โห เฮ้ย ไอ้สัตว์ ตัวประมาณบล็อกที่สองนะครับไอ้ มันไอ้หัวลูกชิ้นนี่ขี่ลูกชิ้นมาขี่ดิวโด ขี่ดิวโด ตะลุยเอ้ยอะไร อยู่บ้านอ้าวอยู่บ้านไร่ขี่ควายตะลุยท้องนาอยู่เมืองดอนขี่รถยนต์ตะลุยเมืองดอน อยู่เมืองทันสมัยขี่มอเตอร์ไซค์ตะลุยท้องฟ้าอยู่เมืองแม่มดขี่ไม้กวาดตะลุยอวกาศ ดอง ลบสิบแปดเลยเออ เออโดดมาไม่มาเออมาแล้วเฮ้ยเออมงไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยตูมตูม double kill ไอ้สุดดักวิก เฮ้ย หัวมึงโนหมดแล้วมั้งเนี่ย ดูแบบเบาๆ เบาเกินไป ฟาด ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โดด ไปเลย no ยี่สิบเอ็ด ส่งคลิปของมึงกับผมมาไม่งั้นตูดเพื่อนมึง เละ เออส่งคลิปมาอย่างงี้ไม่เละ อวดาคิดอัฟรา แฮร์รี่พอเถอะ ชักว่าดูชักว่าดูดูดีแหมไอ้ยี่สิบสองเลย โอ้ว้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย เย็ด no กูต้องเล่นอีกนานไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ แปดนาที หรือประมาณ เจ็ดเจ็ดนาที เฮ้ย ผมก็ยังอัพคลิปไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ เหมือนไปกด YouTube อะ มันต้องทำไงอะครับ คือมันต้องอัพคลิปเยอะๆก่อนใช่ไหม ให้มีคนดูเยอะๆก่อนถึงจะอัพคลิปเกินได้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ลองหาข้อมูลใน Google ดูครับ อิชโอ อิชโอ เฮ้ย อิชอิช ตริงเอา ตริงเอา แปะ อู้ หัว ทุเรียน เอ้ยรถใครมาวะ อ๋อเสียงลม ลมบ้านผมเป็นคนแรง เมื่อวานก็มีเหตุสึนามิใช่ไหม ก็ขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องชาวใต้ด้วยแล้วกันครับ เป็นกำลังใจให้ครับ แม่ผมก็อยู่ภาคใต้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวใต้แล้วกัน อุ๊ย อืม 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 โอ้โห กลับมาเรื่องเครียดเลยกู ตรงนี้แม่ง นี่ โอ้โห พูดเรื่องชาวใต้ทีแม่งมาเลย ไอ้ตรงนี้บอส ทำไงแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีตรงเนี้ย มันมีบล็อกแถวนี้ โดดขึ้นแล้วก็ โอ้โห มันต้องโดดขึ้นบล็อกนะครับ แล้วก็โดดข้ามบอสไป เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เหี้ยมันจะรีบไปไหน โอ้โห ตรงนี้ทำไงอะ ทำไมเป็นทางยาวอย่างนี้เนี่ย อ่า